โอเคนะวันนี้อยู่ลินจังฮะบอกเลยว่า เจอที่สี่ ไม่มี perk ถ่วงเกมนะครับมีแค่กระทืบเครื่องแรง น่าจะอยู่ฝั่งนู้นหมดนะครับ เจอคนแรกไวอยู่นะ โอเคสวยครับ ได้คนแรกไวอยู่นะ เครื่องนี้ก็มี กระทืบไปก่อนเนี่ยเขาน่าจะไปช่วยกันนะ ทำไมไม่มาครับรอเหรอ จริงๆเขาต้องมาแล้วนะเพราะเขาเพิ่งเสร็จเครื่องนู้นครับ อือหือ ก็ว่าอยู่ หลอกใครวะเนี่ย ที่โล่งๆหลอกใคร <laughs> ช่วยกันแล้วครับ ที่โล่งๆเราหลอกใครจะถามจริง อืมมันมีคนรอปั่นจริงๆนะตรงเนี้ย กระทืบไปก่อนครับค่อยไปไล่ครับ ในนี้เหรอ นั่นไงว่าแล้วมันจะหายไปไหนไวเหลือเกินลงห้องวีไป คนพิเศษต้องอยู่กับห้องพิเศษ มีคนมาช่วยยัง เขาต้องมาช่วยนะเขาไม่มาช่วยไม่ได้นะ คือโดนห้อยอยู่สองคนแล้วอะ เครื่องนี้ เฮ้ย ปล่อยแห้งเหรอ เออ มันต้องไม่ปล่อยแห้งปะ ก็โดดเรียกเกิน สวัสดี เราไม่ได้ซ้ำแต่เราตีเฉย อยู่ข้างล่างฮะ ไม่ได้ซ้ำแต่ตีเฉยคนหนึ่ง มันมหากรรมคอเด็ดหรือไงวะเนี่ย สวัสดี เราได้ยินเสียง <laughs> อีกคนหนึ่งอยู่ไหนวะ โอ้ย ต้องมาช่วยแล้วเพื่อน ไม่ช่วยยับนะ เพื่อนครับ เห็นรอยฮะ ปล่อยเขาไปช่วยคนนู้นนะ ตาย ยาก ไม่มี ช่วยกันแล้ว ล้มสอง แขวนเลยมันจะไอ้นี่ไปนะครับ มันจะเกมไวไปนะ เอา อยู่นี่ อะไรวะเนี่ย เอา <laughs> อะไรกันครับ ไม่เห็นเลย เฮ้ย เกมนี้ไวไปจริง เกมไวเกิน ยังไม่ได้ใช้ถ่วงเกมเลย ยังไงดีครับเนี่ย อยู่ตรงนู้นตัวหนึ่งปะ เป็นเกมไวไปนะ หวังว่าจะมีคนดิ้นหลุดนะ นี่ไง วันนี้นะครับ อุ๊ย ไวเกินไวจนตกใจ ฮัลโหล โอเค ดีนะที่โดนกันไปคนละเฟสนะครับ ก็ไม่โดนคนละ3นะ ไม่ได้คนละ2ด้วยนะ รอบนี้ไม่น่าได้แต้มนะ ไม่น่าจะปิดหลุมทันด้วยได้แต้มเท่าไหร่ถึง 20,000 ไม่ถึงจริงๆด้วยนะคือ อันเนี้ยไล่ล่านะไล่ล่าผู้รอดชีวิต <laughs> อันนี้เราตีตอนเขามาช่วยนะไม่ได้